ขอต้อนรับเข้าสู่การดูดวงกับ MinervaTarot ค่ะ วันนี้ทำแรนดอมในหัวข้อ เชื่อในเส้นทางของคุณเอง เนื้อหาแรนดอมนะคะ มันเป็นช่วงเวลาที่คุณกำลัง รอคอยอะไรบางอย่าง เกี่ยวกับการเริ่มต้นใหม่ หรือว่าเด็กๆ ลูกๆ ปัญหาเรื่องราวต่างๆในชีวิตที่เข้ามากำลังถาโถมกระหน่ำ และคุณรอให้มันผ่านพ้นไป เพื่อที่จะได้เริ่มต้นชีวิตใหม่นะคะ มันเป็นช่วงเวลาที่อดทนรอคอยยาวนานมาก และมันเต็มไปด้วยความหวาดกลัว ความร้อนรน ความรู้สึกที่เหมือนอัตตากำลังเป่าหูคุณ ให้คุณรู้สึกเจ็บปวดและทรมานใจ แต่ถึงอย่างนั้นนะคะ มันก็เหมือนกับ มีเรื่องราวจำนวนมากมายที่คุณได้ย้อนกลับไปมองความทรงจำเก่า รูปภาพเก่าๆ ช่วงเวลาเก่าๆที่คุณผ่านมาในชีวิตบางคนนะคะเจอคู่แท้ทางจิตวิญญาณ หรือได้รับรู้ถึงใครสักคนหนึ่งที่รักกันมากๆ และคุณรู้สึกถึงความสัมพันธ์ที่มันเชื่อมโยงหนักแน่น จน คุณไม่รู้สึก ว่าคุณจะตัดมันได้อะค่ะ มันเป็น รูปแบบที่ทำให้คุณสัมผัสถึงการได้รับความรัก ได้ให้ความรัก การสนับสนุนกันอย่างแท้จริงที่ไม่ใช่แค่ การบอกว่าเธอเป็นแฟนหรือเธอเป็นคนรักของฉัน แต่มันคือความรักจากข้างในที่ ไม่ได้มีสถานะหรืออะไร แต่มันสัมผัสได้อย่างลึกซึ้ง แล้วมันมีบางอย่างที่คุณกำลังแกะเปลือกตัวเองจากคนเก่า ด้วยความรักแท้นี้ค่ะ ทำให้คุณได้ค้นพบหนทางใหม่ที่มันเต็มไปด้วยความรัก ซึ่งคุณอาจจะเคยเป็นคนที่มีมุมมองแบบ เดิมๆในชีวิตมาโดยตลอด แต่จู่ๆพอคนนี้เข้ามาหรือความรักนี้เข้ามา คุณรับรู้ได้ถึงการเปลี่ยนแปลงนะคะ และคุณรับรู้ได้ว่าตัวจริงข้างในของคุณไม่ใช่แบบที่คุณเคยใช้ชีวิตมาก่อน คุณกำลังจะทิ้งบางสิ่งที่คุณรู้สึกว่า มันไม่จำเป็นกับคุณอีกแล้ว บางคนลืมรักเก่าไม่ได้นะคะ พอคนนี้เข้ามาคุณสัมผัสได้แล้วว่ารักแท้จริงมันเป็นยังไง คุณจึงรับรู้ได้ว่าที่ผ่านมามันอาจจะเป็นแค่แพทเทิร์นของความรักในแบบของทางโลกที่บอกว่ารักกัน และมีการแบบ แสดงความรักแบบทางโลกอ่ะ ซึ่งมันไม่ใช่รักแท้จากข้างใน และมันรวมถึงอดีตเก่าๆที่คุณเคยเจ็บปวดทรมานใจในเรื่องของความรักทั้งหมดนะคะ เดวิลเป็นพลังงานที่เหมือนมีการล่ามโซ่ความรู้สึกของคุณเอาไว้กับอดีต ซึ่งมันพันธนาการคุณมานานมาก และคุณไม่เคยกล้าที่จะเป็นตัวเองหรือเปลี่ยนแปลงอะไรเลย แต่เมื่อความรักนี้เข้ามาและคุณสัมผัสได้ถึงกำลังใจ จากการเชื่อมโยงกับใครสักคนหนึ่ง คุณกลับมองวิธีการคิดกับชีวิตต่างออกไปจากเดิม จากเดิมที่คุณเคยไม่กล้าปล่อย ไม่กล้าทิ้ง ไม่กล้าเปลี่ยนแปลง คุณกำลังก้าวเข้ามาสู่การเริ่มต้นใหม่นะคะ จากที่คุณอดทนรอมานาน เอาแต่ลังๆตัวเองเอาไว้กับความกลัว ความคิดในอดีต มันจะได้รับการชำระล้าง แล้วคุณจะสัมผัสได้อะค่ะว่า คุณได้เรียนรู้การเป็นผู้ให้ และการเป็นผู้รับความรัก การสนับสนุนที่ปราศจากเงื่อนไข เหมือนเขาเข้ามาทำให้คุณเห็นว่าคุณมีคุณค่า คุณมีความหมาย และเส้นทางที่คุณเลือกเดินเนี่ย มันไม่ได้ผิดพลาด และคุณรู้สึกได้ว่าคุณได้รับกำลังใจจากรักแท้นะคะ มันเป็นความรู้สึกที่เหมือนโอ้ชีวิตมันดีมากที่มีคนคนนี้อยู่ในหัวใจของคุณ เรารู้สึกเหมือนคุณยังไม่ได้อยู่ด้วยกันนะ เพราะพลังงานมันเหมือนเดวิลกับแฮงแมนเนี่ย มันลังคุณเอาไว้กับอะไรสักอย่างหนึ่ง ซึ่งอาจจะเป็นวิบากกรรมเก่า หรือว่าอดีตเก่าๆที่ยังเคลียร์ไม่จบ ยังใช้หนี้กรรมไม่หมด หรือยังไม่สามารถหลุดออกมาได้ เพราะว่ามันมีจุดที่คุณต้องเรียนรู้ที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเองก่อน ดังนั้นความรักจึงเข้ามาสนับสนุนให้คุณนะคะ กล้าที่จะเลือกเดินในเส้นทางของคุณเอง และไม่จำเป็นที่คุณจะต้องรอคอยอีกแล้วนะคะ มันมีไพ่เด็กที่หมายถึงการเริ่มต้น การฟันฝ่าอุปสรรคปัญหา และการตัดสินใจสื่อสารบางอย่างออกไป ซึ่งมันจะเป็นสิ่งที่คุณจะต้องแบบพยายามมากอะ เพราะมันไม่ใช่ตัวคุณในอดีตเลยที่จะมาทำอย่างนี้ แต่เหมือนไพ่เขาต้องการให้คุณฟังเสียงข้างในใจและลบล้างแพทเทิร์นเก่าๆในความรักที่ผ่านมานะคะ มันถึงเวลาที่คุณจะต้องเปิดเผยตัวเองมากขึ้น ทุกอย่างกำลังจะได้รับการชำระล้างค่ะ ความเจ็บปวด แพทเทิร์นในอดีต สิ่งที่คุณเคยมองความทรงจำเก่าของคุณจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป ใครที่เคยเจ็บปวด ทรมานใจ หรือว่ามีความลุ่มหลงอะไรบางอย่างนะคะ ในแพทเทิร์นเก่าๆของความสัมพันธ์ คุณกำลังจะเปลี่ยนไปอะค่ะ ด้วยความรักครั้งนี้ที่เข้ามาทำให้คุณเชื่อมั่นในตัวเองมากขึ้น เปลี่ยนแปลงตัวเองมากขึ้น และมันเหมือน คุณจะต้องปรับตัวเองเพื่อทำบางอย่างตามความรู้สึกข้างในนะคะ เส้นทางของคุณกำลังจะเปิดออกในรูปแบบใหม่ เมื่อคุณวางแพทเทิร์นความสัมพันธ์เก่า และคุณมองความสัมพันธ์นั้นด้วยความเข้าใจที่ไม่ใช่บาดแผลอีกต่อไป คุณจะทิ้งตัวเก่าในอดีตของคุณที่เคยเจ็บปวดทุกข์ใจ หรือความรู้สึกที่มันลุ่มหลงอะไรบางอย่างนะคะ บางคนเป็นเรื่องของความต้องการที่มันเป็นทางโลกอ่ะ คือเดวิลเป็นเหมือนเลขหกหกหกใช่ไหม ที่มันเป็นลักษณะของซาตาน หรือความลุ่มหลงเสน่ห์ตัณหาราคะ ความใคร่ความอยากได้อยากมี และสิ่งนั้นน่ะมันทำให้คุณอยู่ชะงักแบบไม่สามารถทำอะไรได้มานาน มันหยุดอยู่กับที่อะค่ะ ชะงักอยู่ตรงนั้น จนทุกอย่างมันเหมือนมันได้เวลาที่จะปลดเปลื้องสิ่งเหล่านั้นออกไป และคุณกำลังต้องตัดสินใจว่าคุณจะเลือกเส้นทางของคุณ หรือคุณจะยังรอคอยอยู่ แต่เรารับรู้ได้นะคะจากพลังงานไพ่ว่ามันคือการรีเซ็ตเพื่อเริ่มต้นใหม่จริงๆ คุณจะต้องเชื่อมั่นในเส้นทางของคุณหลังจากนี้นะคะ มันคือเส้นทางที่นำพารักแท้มาให้กับคุณ และความรักจะปกป้องคุณค่ะ ขอให้คุณมองทุกสิ่งด้วยสายตาแห่งความรักนะคะ พยายามที่จะแสดงออกออกไปอะค่ะ บางครั้งแพทเทิร์นเก่า ความเจ็บปวดเก่า มันรั้งคุณเอาไว้ แต่หลังจากที่คุณฟังคลิปนี้นะคะ ไม่ว่าเมื่อไหร่ก็ตาม มันถึงเวลาที่คุณจะปลดเปลื้องสิ่งเหล่านั้น และปลดปล่อยความกลัวในเรื่องราวเก่าๆของชีวิต มันได้เวลาที่คุณจะสำแดงตัวเองในรูปแบบใหม่ ทุกสิ่งที่เป็นอดีตมันกำลังจะผ่านพ้นไปนะคะ คุณกำลังจะออกมาจากตัวตนเก่า สู่สิ่งที่คุณอยากเป็นอย่างแท้จริง คุณจะไม่ต้องหวาดกลัวหรือรู้สึกเหมือนจะโดนทอดทิ้งหรือมีความลังเลใจ ว่าคนคนนี้เขาจะรักคุณหรือเปล่า เขาจะสนับสนุนคุณไหม หรือเขาจะทำร้ายคุณเหมือนในอดีต แต่ทั้งหมดนะคะ เหมือนมันได้รับการพิสูจน์แล้วว่าเขาเป็นรักแท้ของคุณ เขาเชื่อมโยงทางจิตวิญญาณกับคุณ เขาสัมผัสถึงคุณได้ และเขารับรู้การสื่อสารผ่านจิตวิญญาณข้างใน ซึ่งมันทำให้คุณแน่ใจได้เลยอะค่ะว่าไม่ว่าใครจะทิ้งคุณไป เขาจะยังอยู่กับคุณ และเขาคอยสนับสนุนคุณแม้นั่นเป็นสิ่งที่คุณมองไม่เห็น หรือไม่ใช่การอยู่ด้วยกัน แต่เป็นการโทรจิตหากัน หรือการรับรู้ถึงการมีอยู่จากข้างใน และความรักนี้มันไม่เคยหายไปค่ะ ในทางตรงกันข้ามเรารู้สึกว่ามันมีการโอบอุ้มซึ่งกันและกัน ให้เราสามารถหลุดพ้นจากความเจ็บปวดเก่าๆ ในเรื่องราวความรักในอดีต เมื่อไหร่ที่คุณเลือกแสดงความรักออกไปอะค่ะ มันกำลังบอกได้ว่าคุณกำลังเชื่อในเส้นทางของตัวเอง คุณกำลังเดินในเส้นทางของคุณเอง และคุณกำลังปลดปล่อยตัวเองจากความทรงจำเก่า สมองเก่าๆที่เคยจดจำความกลัวความเจ็บปวดโฮโลแกรมที่ขังคุณไว้ มันกำลังจะถูกคลี่คลายออกไปนะคะ และเรารู้สึกเหมือนคุณยินดีที่จะอยู่ในความรักนี้แม้ว่า เขาจะทำอะไรคุณก็จะไม่กลัวอีกต่อไปแล้ว เพราะถึงแม้การสะท้อนหรือการแสดงตัวตนของเขามันจะเป็นสิ่งที่คุณเจ็บปวดมาก่อน แต่คุณเชื่อว่า ความรักที่แท้จริงของคุณและเขาจากข้างในเนี่ย มันไม่ได้ย้อนแย้งแบบข้างนอกนะ แล้วมันเต็มไปด้วยความรัก ความปรารถนาดีและความ ความต้องการที่จะสนับสนุนซึ่งกันและกัน ซึ่งคุณกำลังจะเอาชนะความกลัวของตัวเองในอดีตนะคะ แล้วเราเชื่อว่าแรนดอมนี้เนี่ยส่งมาให้กับคุณเพื่อเชียร์และให้กำลังใจว่าคุณทำได้นะ เส้นทางของคุณหลังจากนี้ขอให้เชื่อมั่นในสิ่งนั้น ขอให้ปล่อยวางแพทเทิร์นเก่าและปล่อยให้ความทรงจำเก่าเนี่ยมันกลายเป็นประสบการณ์ที่สวยงาม ที่ทำให้คุณเข้าใจความรักมากขึ้น และสามารถแยกได้ว่าอะไรคือรักแท้ เพราะถ้าหากเราไม่เคยผ่านความรักแย่ๆมาก่อนนะคะ เราจะไม่รู้เลยว่ารักไหนคือรักที่ดี รักไหนคือรักที่จอมปลอมนะคะ ไพ่เดวิลค่อนข้างเด่นนะคะ แล้วก็ไพ่แห่งการสนับสนุนก็ค่อนข้างเด่น ดังนั้นบางทีมันหมายถึง ความเจ็บปวดและอวิชชามายา ความเป็นเดวิล ความลุ่มหลงในทางโลกเนี่ย มันเป็นการสนับสนุนให้คุณได้เรียนรู้จักความรักในอีกมุมมองหนึ่ง ก่อนที่จะมารู้จักความรักที่ปราศจากความลุ่มหลง แต่เป็นความรักที่แท้จริง ดังนั้นสองมุมมองนี้ค่ะ มันคือประสบการณ์ในชีวิต ความทรงจำในอดีต และมันไม่ได้ทำร้ายคุณอย่างที่คุณเคยเข้าใจ มันแค่เข้ามาสอน เข้ามาให้คุณเลือก เข้ามาให้คุณได้เรียนรู้ และเมื่อคุณเรียนรู้มันแล้ว คุณจึงสามารถเลือกได้ว่าคุณอยากสำแดงตัวเองในรูปแบบไหน แต่การเริ่มต้นใหม่กำลังจะมานะคะ หากใครที่ตัดสินใจจะเดินทางหรือจะไปสื่อสารกับใครสักคน อาจจะมีอุปสรรคปัญหาความรู้สึกเก่าๆในใจของคุณอยู่บ้าง แต่เชื่อนะคะ คุณอดทนเพียรพยายามตัดสินใจเชื่อมั่นในตัวเอง คุณจะสามารถปลดล็อก ของเก่าไปสู่ ตัวตนใหม่ ในที่สุดค่ะ ความรักครั้งนี้ไม่เคยจากคุณไปไหนนะคะ ไม่ว่าเขาคนนั้นจะอยู่กับคุณ หรือจะอยู่ในรูปแบบไหนในความสัมพันธ์กับคุณ หรือบางคนนะคะ พลังงานเหมือนเป็นการจากลาในรูปแบบของการ move on ไปสู่ชีวิตหน้า อาจจะเป็นลักษณะของการเป็นเทวทูตเป็นจิตวิญญาณที่ดูแลคุณ แต่เขาจะสนับสนุนคุณตลอดไปค่ะ เขาจะช่วยให้คุณสามารถก้าวเดินในเส้นทางของคุณได้ ด้วยความเชื่อมโยงจากจิตวิญญาณข้างใน ไม่ว่าเขาจะมีตัวตนรูปร่างหรือแบบไหนก็ตาม เขาจะอยู่เคียงข้างคุณ ช่วยให้คุณสามารถก้าวเดินและเชื่อใจเส้นทางของตัวเอง และปลดล็อกตัวเองจากความเจ็บปวดเก่าๆนะคะ เพราะงั้นพลังงานด้วยความหลากหลายเนี่ย เราก็ไม่ได้แช่งนะคะ <laughs> ว่าเขาจะไปไหน แต่เราหมายถึงมันมีบางคนแหละ ที่เป็นความทรงจำของพลังงานความรักที่จากลาไปแล้ว แต่คนคนนั้นนะคะจะยังอยู่กับคุณไม่ว่าเขาจะเป็นมนุษย์หรือเป็นจิตวิญญาณ เราทั้งหมดก็คือจิตวิญญาณนั่นแหละค่ะ เมื่อเราถอดกายเนื้อเราก็เป็นตัวจริงของเราคือจิตวิญญาณ และเขาคอยสนับสนุนให้คุณก้าวผ่านบทเรียนของคุณ เพื่อนำพาคุณไปสู่ การดาวน์โหลดพลังงานที่ดีกว่า รังสีที่เข้ามาในโลกหรือว่าการชำระล้างวิบากกรรมอะค่ะ เพื่อให้คุณสามารถสำแดงตัวตนของคุณ เชื่อมั่นในเส้นทางของคุณได้ ดังนั้นไม่ว่าเขาจะเป็นใครในรูปแบบไหนนะคะ เชื่อได้เลยว่าคนที่เข้ามาฟังแรนดอม คุณจะมีรักแท้ ที่คุณสัมผัสได้ว่ามันช่วยชำระล้างจิตใจ และอดีตเก่าๆของคุณอย่างแท้จริง และคุณกำลังจะเริ่มต้นใหม่ในเส้นทางของชีวิต ไม่ว่าจะเป็นการเริ่มต้นที่ฟันฝ่าอุปสรรคไปสู่หนทางใหม่ที่คุณเลือก หรือการเริ่มต้นที่จะเดินทางมาหาใครสักคน สื่อสารกับใครสักคน แม้มันจะยากนะคะ เพราะคุณขังตัวเองไว้นานมาก แต่เราเชื่อว่าพลังงานนี้คุณทำได้ค่ะ คุณจะได้รับความไว้วางใจจากจิตวิญญาณภายในของคุณ การเชื่อมโยงรักแท้ของคุณ การสนับสนุนจากภายในของคุณ จะนำพาคุณไปสู่ตัวตนที่คุณอยากจะเป็นจริงๆ ไม่ใช่ตัวตนเก่าที่หวาดกลัวเจ็บปวดในอดีตอีกต่อไปแล้วนะคะ ดังนั้นคุณกำลังจะหลุดพ้นจากแพทเทิร์นเก่าๆ ขอให้คุณใส่ความรักในทุกสิ่ง ไม่ว่าจะเป็นอดีตของคุณ คนรักของคุณ การเชื่อมโยงกับใครสักคนของคุณ มันจะเป็นการชำระล้างความเจ็บปวดไปด้วยกันนะคะ เพราะงั้นไม่ว่าความรักของคุณจะเป็นรูปแบบไหน มันไม่มีข้อจำกัดนะคะ ทุกอย่างยังคงเป็นความรักจากภายในได้เสมอ เพราะงั้นเปิดเผยตัวเอง เชื่อมั่นในเส้นทางของคุณ ความรักแท้จะคอยสนับสนุนคุณไม่ว่ามันจะเป็นรูปแบบไหนนะคะ ขอให้คุณกล้าที่จะเลือกเส้นทางของคุณอย่างแท้จริง เดินตามเส้นทางของคุณ ชีวิตของคุณอยู่ในการกำหนดด้วยตัวคุณเอง เมื่อคุณปลดล็อกตัวเองจากความกลัวและใช้ความรักในการนำทาง ความรักจะนำพาให้คุณเชื่อในหนทางของตัวคุณที่เป็นหนทางอันจริงแท้จากภายในนะคะ เพราะงั้น เชื่อเถอะ พูดมานานแล้วนะคะ <laughs> ยังไงก็คือคุณได้รับการสนับสนุนจากจักรวาลสิ่งศักดิ์สิทธิ์และคนที่รักคุณจากหัวใจอย่างแท้จริง ไม่ว่ามันจะเป็นความทรงจำแบบไหน คุณจะผ่านมันไปพร้อมกับความรักอย่างแน่นอนนะคะ แล้วก็ขอให้คุณก้าวผ่านไปได้ในเร็ววันนะคะ หากคุณรู้ตัวว่าเป็น Light Worker หรือ Twin Flame สามารถสมัครสมาชิกในระบบ วี ไอ พี ของ Channel เพื่อรับพอดแคสต์ข้อมูลเกี่ยวกับชาวแสงให้คุณเข้าใจเส้นทางนี้และสามารถตื่นรู้ในเส้นทางของจิตวิญญาณได้อย่างราบรื่นมากขึ้น ขอบคุณสำหรับทุกกำลังใจทุกการติดตามรับชมรับฟัง เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ